ครับต่อไปนะครับจะเป็นการอธิบายหน้าจอนะครับของจักรเย็บเข็มเดี่ยว SHUNFA นะครับรุ่น A แปด F ตัวนี้นะครับหน้าจอก็จะติดมากับตัวหัวจักรจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ ระบบพูดภาษาไทยนะครับบวกลบตรงนี้นะจะเป็นระบบเพิ่มลดถี่ห่าง สามารถที่จะปรับได้ตรงนี้เลยนะครับบวกก็เพื่อเพิ่มถี่ห่างนะครับลดคือลดถี่ห่างนะครับ
เพิ่มเพิ่ม
สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ
เพิ่มเพิ่มลดลด
ปุ่มต่อมานะครับ พี เอ ที ที ตัวนี้เป็นปุ่มเย็บโดยลวดลายนะครับ เวลาเรากดนะครับ ก็จะมีเสียงภาษาไทยพูดนะครับ
โหมดเย็บลวดลาย
เป็นโหมดเย็บลวดลายที่เย็บลวดลายโดยใช้มอเตอร์ในการย้ำนะครับ เพิ่มลวดลายนะครับ ให้กับงานของเราได้นะครับ สามารถปรับนะครับ
เพิ่ม
ลวดลายได้นะครับ
เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
ถึงเก้าลวดลายนะครับ ที่จักรตั้งมาให้นะครับ ต่อไปนะครับ
เปิดระบบเย็บลวดลายแบบกำหนดฝีเข็ม
เราสามารถเย็บลวดลายได้นะครับ โดยที่เราสามารถกำหนดฝีเข็มว่าอยากเย็บลวดลายตัวนี้นะครับ ทั้งหมด สิบสอง ฝีเข็มนะครับ ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่ม
เปิดระบบย้ำฝีเข็มเย็บลวดลาย
เราสามารถที่จะกำหนดลวดลายย้ำหน้าย้ำหลังได้นั่นเองนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นการล็อกฝีเข็มนะครับ เมื่อเริ่มเย็บและเย็บจบนะครับ จะช่วยให้จังหวะตัดด้ายหรือว่าตอนเริ่มต้นนะครับ ฝีเข็มของเรามีความแน่นขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดยกตีนผีนะครับ เวลาเราเหยียบส้นนะครับ สามารถกดค้างนะครับ เลขศูนย์นะครับ กรณีที่เราเหยียบส้นนะครับ ตีนผีจะไม่ยกนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ ให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ กรณีที่เราเหยียบส้นนะครับ ตีนผีก็จะยกอัตโนมัติ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดการใช้งานคล้ายๆกับจักรเย็บคอมรุ่นก่อนๆหน้านี้เลยนะครับ ก็คือมีปุ่มย้ำหน้า ปุ่มย้ำหลังนะครับ ในหนึ่งปุ่มนะครับ ก็จะมีสองฟังก์ชันนะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ
ย้ำหน้า double
ก็จะเป็นการย้ำหน้านะครับ แต่ถ้ากดค้างนะครับ จะเป็นการใช้ฟังก์ชันตัวล่างของปุ่มนั้นนะครับ
เปิดโหมดเริ่มเย็บช้า
มีโหมดเริ่มเย็บช้า มีโหมดย้ำหน้านะครับ อยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่มย้ำหลังนะครับ กดหนึ่งครั้ง
ย้ำหลัง double
จะเป็นการใช้ฟังก์ชันของด้านบนนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างนะครับ จะเป็นการใช้ฟังก์ชันของด้านล่างนะครับ
ตำแหน่งเข็มขึ้น
ปุ่มด้านล่างเป็นการกำหนดตำแหน่งเข็มขึ้นลงนะครับ
ตำแหน่งเข็มลง
ต่อมานะครับเป็นโหมดเย็บอิสระนะครับโหมดเย็บอิสระนะครับสำคัญตรงที่ว่าจังหวะที่เราไปเย็บโหมดเย็บลวดลายหรือกดฟังก์ชันอื่นไว้นะครับ
เปิดระบบเย็บลวดลายแบบกำหนดฝีเข็ม
เราอยากจะกลับมาเย็บโหมดเดิมนะครับ ก็คือโหมดอิสระทั่วไปที่เราต้องการเย็บนะครับ ก็ต้องกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ
โหมดเย็บอิสระ
ต่อมานะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ เป็นปุ่มเย็บแบบกำหนดฝีเข็มนะครับ กดค้างไว้ครับ
การเย็บแบบกำหนดเข็มหนึ่งรอบ
เราไม่ต้องการใช้เราแค่กดเป็นโหมดเย็บอิสระ
โหมดเย็บอิสระ
ปุ่มด้านล่างนะครับ จะเป็นปุ่มเย็บแบบ tracking นะครับ และปุ่มกดค้างนะครับ จะเป็นปุ่มแบบเย็บแบบกำหนดรอบนะครับ ปุ่มต่อไปครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดระบบยกตีนผีออโต้นะครับ
เปิดระบบตัดด้ายและยกตีนผี เปิดระบบยกตีนผีเมื่อจักรหยุด
ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ
เปิดระบบตัดด้ายและยกตีนผีเมื่อจักรหยุด
กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะปิดนะครับ
ปิดระบบตัดด้ายและยกตีนผีเมื่อจักรหยุด
ปุ่มด้านล่างนะครับ จะเป็นปุ่มเปิดตัวจับรอบในการเย็บนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ จะเป็นเปิดปิดกรรไกรนะครับ และด้านล่างจะเป็นตัวเปิดปิดตัวหนีบด้ายนะครับ
ปิดระบบตัดด้าย เปิดระบบตัดด้าย ปิดระบบหนีบด้ายไฟฟ้า เปิดระบบหนีบด้ายไฟฟ้า
ตัวระบบหนีบด้ายไฟฟ้านะครับ จะช่วยให้จังหวะเราเริ่มเย็บนะครับ จะไม่มีหางด้ายตอนเราเริ่มเย็บนะครับ จะม้วนไปอยู่ด้านล่าง อันนี้คือเราเปิดฟังก์ชันหนีบด้ายไฟฟ้านะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ จะมีการขยับนะครับ เวลาเราเริ่มเย็บ ด้ายนะครับ จะไม่โผล่อยู่ด้านบนนะครับ แต่จะไปม้วนอยู่ด้านล่างนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาตัดด้ายตรงนี้นะครับ ด้ายนะครับ หางด้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมาโผล่ด้านบนนะครับ แต่ด้านล่างนะครับ ในการย้ำนะครับ ก็จะมีความสวยงามมากกว่าตัวที่เปิดระบบหนีบด้ายนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่ม P ปุ่ม P คือปุ่มเข้าโหมดพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ปุ่ม S คือปุ่มตกลงนะครับ หรือปุ่ม Save นะครับ เวลาเราตั้งค่าใดๆไป บวกลบนะครับ เป็นความเร็วนะครับ
เพิ่มความเร็ว ลดความเร็ว
และมีปุ่มซ้ายขวานะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะไปปรับส่วนใดของจักรนะครับ ต่อมาคือปุ่ม Reset นะครับ กรณีที่เราปรับไปจนเราไม่สามารถที่จะกลับมาค่าเดิมได้ เราสามารถกดปุ่ม Reset ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้กดปุ่ม Reset นะครับ ก็อยากให้ใช้ฟังก์ชันนะครับ เป็นโหมดเย็บอิสระนะครับ เวลาที่เราไปกดฟังก์ชันอื่นๆแล้ว แล้วอยากจะกลับมาเย็บได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ให้กดปุ่มเย็บอิสระหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีการใช้หลักๆอยู่สองปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มย้ำนะครับ เราจะไม่มีคันโยกย้ำตรงนี้แล้วนะครับ เราจะมาใช้ตรงนี้แทนนะครับ เวลาเราต้องการย้ำนะครับ เราสามารถใช้มือนะครับ กดจักรก็จะย้ำให้เรานะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่มซ่อมฝีเข็มนะครับ ตัวอย่างเช่นเราเย็บไปเหลืออีกเข็มนึงนะครับ เพื่อจะจบงานนะครับ เราสามารถมากดปุ่มนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะมาเย็บจำนวนหนึ่งเข็มสองเข็มได้นะครับ
ระบบป้องกันหัวจักรคว่ำ
จากตัวนี้นะครับจะเป็นแทงน้ำมันในตัวนะครับ โดยที่น้ำมันนะครับไม่ต้องเติมตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเติมด้านบนนะครับ และมีแทงน้ำมันปิดอยู่ในตัวนะครับ วิธีการเติมน้ำมันนะครับ จาก A แปด F ตัวนี้นะครับ เราสามารถเติมน้ำมันนะครับ โดยการที่แงะจุกตรงนี้ออกมานะครับ เติมจากด้านบนนะครับ เพราะจากตัวนี้นะครับ จะเป็นแทงน้ำมันในตัวนะครับ ต้องเติมจากด้านบนตรงนี้นะครับ